ก็สำหรับลูกนั้นก็เป็นลูกที่สวยที่สุดก็ว่าได้ใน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 การเล่นฟุตบอลที่ผ่านมาแล้วก็
เออ อืม
สำหรับแบบนี้ทุกคนทำหน้าที่ได้ดีทุกคนมีความมุ่งมั่นในการเก็บแต้มในบ้าน ซึ่งเราทำประสบความสำเร็จและก็มุ่งเป้าหมายในวันนี้ก็สามแต้มวันนี้ก็ขอขอมอบให้กับมุนต้าเมืองทองทุกคนนะครับ
อืม เกมนะครับดูเหมือนก็เป็นระบบดีนะฮะแต่มันยังขาดขาดติดติดนิดนิดหน่อยหน่อย
ก็สำหรับเกมวันนี้ก็แน่นอนครับมันมันยังไม่มีอะไรราบรื่นมากเท่าที่ควรเพราะว่าเราเพิ่งจะกลับเข้ามาสู่สู่โปรแกรมแล้วก็สู่ทัวร์นาเมนต์โค้ชเองเราก็พยายามปรับตัวเข้าหานักบอลนักบอลพยายามปรับตัวเข้าหาโค้ชซึ่งวันนี้เป็นแมตช์แรกก็สามแต้มก็คงไม่มีอะไรจะพูดมากก็ขอบคุณทุกคน
ๆอืม อืม
ผมก็คิดว่าแมตช์ต่อๆไปเราน่าจะดีขึ้นกว่านี้ซึ่งแมตช์นี้ทุกคนก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับแล้วก็
ครับ
ส่วนหน้าที่ของผู้ตัดสินซึ่งทุกคนก็ก็เห็นกันกันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นถ่ายทอดสดทางทีวีหรือว่า
อืม อืม อืม
ตัวอย่างสนามก็อยากจะให้ทุกคน มองมองเป็นเกมฟุตบอลนะครับก็ซึ่งทั้งนี้นั้นก็เป็นหน้าที่ของแมตช์คอมที่ต้องแก้ไขกันแล้วก็
อืม
ทางสโมสรก็ต้องมีมีข้อ ถกเถียงกันเข้าไปนะครับเพื่อเพื่อให้ ฟุตบอลไทยดีขึ้นกว่านี้แล้วก็อยากให้ทุกคนมีความมุ่งมั่นและก็ซื่อสัตย์กับหน้าที่
ครับก็โอเคครับเกมแรกของของการเปิดลีกผมคิดว่า
อืม เออ
มันก็อาจจะมีตะกุกตะกักบ้างนิดหน่อยแต่ว่าก็ยังโอเคที่จบด้วยชัยชนะในวันนี้ก็ก็ไม่เชิงหรอกครับคือคือผมคิดว่าผมคือพอออกไปแล้วมันพอผมออกไปแล้วคราวนี้จังหวะที่ให้เสียงกันเนี่ยมันมันอาจจะไม่ได้ยินทั้งสองฝ่ายแล้วก็คือจังหวะผมจะเตะ <laughs> ก็กลัว คือพอพอเห็นพอง้างเท้าจะเตะเนี่ยคือก็ก็เหมือนกับกลัวจะติดติดพี่ไดแต่ว่าคราวนี้ก็ก็โอเคก็ยอมรับความผิดพลาดไปก็โอเคแมตช์หน้าก็ต้องก็ต้องปรับปรุงตัวเองครับ
ครับแล้วขอคอมเมนต์จังหวะเอ่อนิวทิติพันธ์นะฮะไม่โดนใบแดงครับ
คือผมคิดว่าแมตช์จังหวะจังหวะนั้นคือ คือผมผมผมดูผมดูนิวอยู่
อ่า
ก็คือจังหวะก็ถอยถอยดันดันกันมาแต่ว่า
อืม
คือจังหวะนิวไม่เห็นเนี่ยคืออ่าเบอร์ยี่สิบเขาเขาเหมือนกับยื่นขามาสกัดนิวยื่นขามาขัดขาก็นิวก็ล้มลงไปแต่ว่าคือก็ไม่รู้ว่าทำไมนิวถึงโดนใบเหลือง
อ่า อืม ครับเกมนี้รู้สึกว่า ระบบดีแต่แบบเรายังติดติดขัดๆนิดหนึ่งนะ
ก็คือเกมแรกครับก็
อืม
เราเหมือนยังยังส่วนตัวไม่ยังไม่พอใจฟอร์มแต่ชนะคือคือแบบโอเคแล้วครับ
อืมฮึจังหวะไล่ก่อนใบแดงของธิติพันธ์พ่วงจันทร์ได้เห็นจังหวะไหมฮะทำไม
ก็คือผมอยู่ใกล้สุดอะตรงนั้นอะไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรเลยแต่
นิวโดนใบแดง
เขาเขาให้ผมว่าน่าจะกลัวกลัวแบบฝั่งตรงข้ามเขา
เสียเปรียบ
อ่าใช่ก็เลยให้ให้แบบเอางงเลยแบบน้องโดนผมก็เลยไปถามเลยว่าอะไรมันมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแบบเขาก็ตอบไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม แต่ว่าถ้าเราเจอผู้ตัดสินแบบนี้ทุกๆเกมมันก็ลำบากสำหรับเรานะ
ครับผมไม่ไม่อยากให้เกิดเนี้ยคือแบบอยากให้แฟร์ๆมากกว่าจะ
ครับ
อะไรก็ช่างเลยคืออยากให้แฟร์ครับผมรับได้ถ้าแฟร์ครับผม
อ่า อ่าฮะกองเชียร์เป็นไงครับวันนี้เต็มความจุ
ก็คือเข้ามาแบบเดินมาตกใจเลยแบบ
มาได้ไง
แบบเต็มแบบสองฝั่งสี่ฝั่งเลยแบบ
เออ เออ
คือขอบคุณมากครับที่ที่มาเยอะก็อยากให้ให้ติดตามกันเยอะๆขนาดนี้ทุกแมตช์นะครับก็เพราะว่าเราต้องการกำลังใจมากครับผม
ครับ อืมทุกคนไม่เข้าใจฮะธิติพันธ์พ่วงจันทร์นิวโดนใบแดงได้ยังไง ก็ถูกทำฟาวล์ด้วยแทน
ก็ ใช่มันแบบ มันเหวี่ยงผมไงแล้วคราวนี้รองเท้าผมไปเกี่ยวกับเชือกมัน
อ๋อ ก็ประมาณเหมือนผู้ตัดสินมองว่าเล่นนอกเกมอะไรเงี้ยก็เลยโดนใบแดงแต่ก็คงจะอุทธรณ์แน่นอนนะฮะก็เหมือนทำฟาวล์แต่ว่าถูกเป็นเหลืองที่สองใช่ไหมฮะไม่เสียกำลังใจนะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ ก็นิดนึงครับกลัว
อ่าฮะ
เสีย
นิดหนึ่งเพราะว่าออกไปคุณพ่ออาจจะสวดชุดใหญ่
ครับ
<laughs> ใช่ไหม อันนี้ฮะเกมวันนี้ของเพื่อนร่วมทีมชนะมาได้ฮะ
ก็พวกพี่เล่นกันเต็มที่ช่วยกันเล่นดีครับ
อืมฮึมีความประหม่าในตัวไหมในเกมนี้
ก็มันก็แมตช์แรกของผมอะครับก็แบบเต็มที่อะครับ
อ่า อ่าฮะก็ต้องพัฒนาอะไรบ้าง
ก็ เรื่องสมาธิความมุ่งมั่นสมาธิยังหลุดๆอยู่บางทีเจอคนเยอะๆครับ
สมาธิ อ่า อ่า อ่าฮะก็พูดอะไรถึงกองเชียร์หน่อยวันนี้ทุกคนให้กำลังใจ
ก็ขอบคุณกองเชียร์เมืองทองทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจ
อ่า
ส่งเสียงเชียร์ดังให้แบบมีแรงฮึดมีแรงสู้จนชัยชนะได้
ไม่เป็นไร อาจจะอุทธรณ์แมตช์หน้าจะได้ลงเล่นอยู่นะฮะครับครับเป็นยังไงบ้างฮะเกมนี้ดูยังขัดขัดติดติดขัดขัดใช่ไหมในทีม
ใช่ใช่อ่ะวันนี้ที่แมตช์แรกอ่ะที่แมตช์แรกที่ทุกคนรู้ต้อง
แมตช์แรก
นักบอลนะต้องเล่นเยอะๆต้องได้ฟิตด้วยบัดวันนี้อ่ะ
อืม
วิ่งเยอะเอ่อเล่นเต็มที่ด้วย
อืม
วันนี้ชนะสองศูนย์สองหนึ่งอ่ะดีใจมาก
ผู้ตัดสินเป็นไง
อ๋อกรรมการ ไม่รู้อ่ะกรรมการนะเป็นอะไรกับยางตองอ่ะไม่รู้อ่ะ
ต่อตรงข้าม
ปี อันนี้เป็น แมตช์แรกอ่ะที่ กรรมการทำแบบนี้นะบัดไม่รู้
อ่า อืม
<laughs> มาที่สองมาที่สามไม่รู้ต้องทำใช่ต้องเป็นยังไงอ่ะมาตอนนี้เสียใจกรรมการมากเลยไม่รู้
จะเป็นยังไงอีกอ่ะ อ่า อ่า ตอนที่ถูกลูกจุดโทษตีเสมอหนึ่งหนึ่งยูคิดยังไงอ่ะยังพอมีโอกาสไหมทดเวลาบาดเจ็บห้านาที
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะก็ คิดว่าต้อง เสมออ่ะบัดที่นี่บ้านบ้านบ้านเมืองตองอ่ะ
อืม
ทุกคนรู้ที่เล่นบ้านเมืองตองอ่ะถ้าเสมอยากมากอ่ะวันนี้อยากชนะบัดชนะด้วยดีใจมากอ่ะ
อ่า ขึ้นไปโหม่งมั่นใจไหมจังหวะนั้น
อ่ามั่นใจพี่มั่นใจบัด <laughs> มั่นใจไม่รู้บอลมาถึงดานโนมาไม่รู้บัด เชียร์กูบอลมาถึงตรงเก่าเลย
นาโนยูก็ยังคงเป็นคนที่พึ่งพาได้
<laughs> อ่า
ยังเป็น number one ของทีมเวลาคับขันได้เสมอนะ
รอ <laughs> ดีใจมากอ่ะดีใจที่ที่พี่พูดแบบนั้นดีใจ
เออ เออ
ตอนนี้อยู่เมียงตองหลายห้าปีหกปีบัด
อืม
ดีใจเมียงตองอยู่ เชียร์ดาโนตลอดเนี่ยที่ที่สนามที่ดาโนต้องเชียร์เมียงตองอ่ะดีใจมาก
กองเชียร์เต็มเลย
ดีใจ โอ้โห ต้องเชียร์ขอบคุณมากอ่ะขอบคุณมากมากวันนี้มาเยอะ วันนี้คิดว่าตามไม่มาเยอะชนะไม่ได้อะ
เออ
มาเยอะแบบดีใจขอบคุณมากที่ฟันคลับขอบคุณมากมากเลย
thank you มากดาโน
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
อืมผมอยากให้ เอ่อ referee assessor เนี่ยประเมินผู้ตัดสินก่อนลงสนาม
ครับ
เราทราบมาหลังจากที่ระหว่างเกมออกสตาร์ทไปแล้ว
อืม
เอ่อมีการตรวจพบว่าผู้ตัดสินเนี่ยมีไข้ สามสิบเก้าจุดสี่
อืม
อันนั้นคือมันมันมีผลแล้วจากที่เห็นว่าเอ่อ หลังจาก
ลนไปหมด
เอ่อทุกอย่างมันก็มันก็มีผลต่อการตัดสินของผู้ตัดสินนะครับ
อ่า อ่า
เราก็มีทั้งทั้งเราเสียประโยชน์และทั้ง BEC เทโรเสียประโยชน์ด้วยนะครับไม่ใช่แค่ทีมเดียว
ครับ อ่า
นะครับก็อยากให้พิจารณาตรงนี้
อ่า
ครับ
อย่างทิติพันธ์พ่วงจันทร์จากอุทธรณ์ไหมครับเพราะดูเขาเป็นคนถูกทำฟาวล์แต่โดนใบแดง
นะผมผมว่าอันนี้แน่นอนครับเราต้องอุทธรณ์เพราะว่าเขาไม่สมควรโดนเหลืองที่สองเพราะว่า
อ่า
ลูกเขาโดนฟาวล์อยู่เขาเขาเขายืนอยู่ในสนามแล้วผู้เล่น หมายเลขยี่สิบของ BEC โดนทำฟาวล์
ครับ
นะครับการให้ใบเหลืองที่สองลูกนั้นไม่เหมาะสม
อ่า
ครับ
และเกมโดยรวมวันนี้เป็นไงครับอย่างน้อยเราก็ชนะได้สามคะแนนฮะ
คือ ก็ดีใจนะครับที่จะสามแต้มแต่ยังไม่ประทับใจฟอร์มการเล่นนะครับผมเชื่อว่าเรายังเรายังดีขึ้นได้อีก
ครับ อ่าฮะ
แต่แต่วันนี้แสดงให้เห็นว่าเรามีคุณภาพของทีมที่สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับนั่นเป็นสิ่งที่เราเอ่อเรามั่นใจว่าเราจะประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้เพราะว่า
อ่า
เรามีซุ้มมานั่ง สำรองที่แข็งแกร่งนะครับเราสามารถปรับรูปแบบการเล่นได้หลากหลายผมเชื่อว่านั่นคือหัวใจของเราในวันนี้แล้วก็สลาวิซ่าก็เป็นโค้ชที่ อ่านสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีก็ต้องก็ต้องชื่นชมเขานะครับก็ถือว่าก็
อืม
นาทีนี้ก็คง เป็นความสุขของพวกเราทุกคนแหละครับที่จะไล่ล่าตำแหน่งแชมป์คืนมานะครับก็ขอบคุณและขอบคุณแฟนบอล
บางคนมาตีห้าเนี่ยฮะ
เอสซี จีเมืองทองยูไนเต็ดได้ขอบคุณขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณตั้งเมืองทองทำธงมานะครับมีการทำธงเป็นซีหลายซีรีส์ออกมามากนะครับแล้ว ทำให้บรรยากาศในสนามคึกคักนะครับโดยเฉพาะกับคนของ SCG วันนี้เสื้อสีแดงดำมาทำให้บรรยากาศในสนามเราเราเป็นอย่างที่เราเคยฝันนะครับแล้วก็เคยเป็นก็ผมหวังว่าบรรยากาศที่จะ
ครับ
มาอยู่ที่สนามแห่งนี้ตลอดไปแล้วก็เรามีฟุตบอลที่คุณภาพนะครับ ทีมงานทำงานหนักเพื่อให้เราได้สามแต้มในทุกนัดครับ